การเปิดรับสมัครตำรวจนายสิบสายอำนวยการเริ่ม 9 ถึง 30 สิงหาคมนี้ค่ะ ใครเห็นข่าวนี้ต้องติดตามฟังให้ดี เพราะว่าทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ ยกหูหากองการสอบกองบัญชาการศึกษาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ บอกว่าข้อมูลนี้เป็นเท็จไม่จริงไม่ได้สอบนะคะ
อืม
จากกรณีที่มีข้อมูลเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โดยระบุว่าเปิดสมัครสอบตำรวจนายสิบสายอำนวยการเริ่มวันนี้ถึง 30 สิงหาคมนี้นะคะไม่จริงแต่อย่างใดอันนี้คืออยากให้ระวังนะ
ค่ะ
คือเวลาการสมัครสอบเนี่ยคุณจะต้องใช้บัตรประชาชนของคุณไปสมัครไง
ค่ะ เออ เออ
แล้วบางทีอาจจะต้องมีกรอกข้อมูลส่วนตัวที่มัน
ใช่
ละเอียดมากๆอ่ะ
เดี๋ยวมันเป็นข่าวปลอมแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเอาข้อมูลของเราไปนั่นแหละ
อ๋อ
นะคะต้องระวังให้ดี
หลอกแฮ็กข้อมูลงี้หรือเปล่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าไปเจอข่าวแบบนี้เนาะในโลกโซเชียลเนี่ยคุณผู้ฟังเช็คไปก่อนเข้าไปในเพจของแหล่งข่าวนั้นสมมุติว่าสำนัก่งานตำรวจใช่ไหมเอาเข้าไปในเพจสำนักงานตำรวจคือถ้าเขามีการสมัครจริงเขาต้องมีไง
ค่ะ อ๋อ ใช นี่เลย ใช่ใช่นี่เว็บของสำนักงานตำรวจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
www.policeadmission.org ค่ะ
ค่ะ
ใครอยากจะเป็นตำรวจเนี่ยก็ต้องสมัครไปที่เว็บไซต์นี้ดังนั้นไปที่เว็บไซต์ที่เป็นของเขาเอง
ใช่พิมพ์คำว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เนาะเข้าไปดูรายละเอียดนั้นนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะปัจจุบันเนี่ยขณะนี้ไม่ว่าสอบอะไรสอบราชการต่างๆเนี่ยนะคะก็ได้ทำการเลื่อนออกไปนะยังไม่มีสมัครอะไรใดๆแน่นอนในช่วงนี้นะคะยังไงขอให้ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็หากว่าสงสัยในข้อมูลข่าวจริงข่าวปลอมเนี่ยเข้าไปสอบถามได้ในเพจข่าวจริงประเทศไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
inbox เข้าไปนะคะเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบข่าวจริงให้ว่าจริงหรือเปล่าแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งในส่วนของ เว็บไซต์ต่อต้านข่าวปลอม Fake News ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ